Merry Christmas ขอให้คุณพ่อฉันโชคดี Merry Christmas ขอให้คุณแม่ฉันโชคดี Merry Christmas ขอให้ตัวฉันโชคดี Merry Christmas ขอให้ครอบครัวฉันโชคดี Merry Christmas ขอให้ทุกคนโชคดี Merry Christmas ขอให้ประเทศไทยจงโชคดี Merry Christmas ขอให้โลกของเราโชคดี Merry Christmas ขอให้จักรวาลนี้โชคดี Merry Christmas ขอให้อากาศมีแต่เรื่องดีๆ Merry Christmas ขอให้น้ำธาตุน้ำของเรามีแต่เรื่องดีๆ Merry Christmas ขอให้พลังงานทั้งหมดประสบความโชคดี Merry Christmas ขอให้เศรษฐกิจโลกโชคดี Merry Christmas ขอให้พระอาทิตย์โชคดี Merry Christmas ขอให้พระจันทร์โชคดี Merry Christmas ขอให้ทุกคนมีความสุข Merry Christmas โชคดี